Pro Teacher แหล่งเรียนรู้เพื่อครูไทยในศตวรรษที่ 21 นำเสนอวิทยากรและหลักสูตร อบรมเชิงปฏิบัติการ การค้นหาพรสวรรค์ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ ด้วยวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ สวัสดีครับ จากทีมงาน Pro Teacher กระผมธนพงศ์รัตนพรพรหมผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ Dermatoglyphic วิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันและก็สามารถนำไปใช้ได้จริง การสแกนลายนิ้วมือตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 สแกนลายนิ้วมือทั้ง 10 นิ้ว ขั้นตอนที่ 2 นำลายนิ้วมือเข้าสู่ระบบการประมวลผลทางโปรแกรม ตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ ขั้นตอนที่ 3 รับผลวิเคราะห์และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ท่านจะได้รับผลวิเคราะห์ที่เป็นเอกสารทั้งไฟล์ PDF และแบบรูปเล่ม ผลวิเคราะห์นี้เสมือนคู่มือชีวิตของแต่ละบุคคล ผลการวิเคราะห์ลายนิ้วมือทำให้ค้นพบพรสวรรค์เสมือนมี GPS ชีวิตส่วนบุคคล เลือกเส้นทางที่ชอบ ปักหมุดสู่เป้าหมาย ก้าวเดินไปตามเส้นทางที่ใช่ได้อย่างมั่นใจ พรสวรรค์ค้นพบได้จากลายนิ้วมือ เคยฝันอยู่นะครับว่าจะปั้นดาวล้านดวงประดับฟ้าเมืองไทย เราจะมาค้นหาพรสวรรค์คนในประเทศไทยสัก1 ล้านคน โดยเฉพาะเริ่มต้นจากเด็กๆ ก็คือโดยการเริ่มต้นจากการสแกนคุณครูนี่แหละนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็มาเรียนรู้มาอบรม แล้วเอาความรู้นี้ไปสแกนเด็กนักเรียนของท่านเอง 1 ล้านคนในที่นี้คุณครู 10,000 คน ไปสแกนเด็กนักเรียนของตัวเองอีกคนละ 100 คนก็จะครบ 1 ล้านคน คน 1 ล้านคนที่สแกนลายนิ้วมือออกมานี้จะเป็นคนที่มีคุณภาพ เพราะว่าเขาจะได้ค้นพบค้นเจอรู้จักตัวเอง รู้จักพรสวรรค์ของตัวเอง แล้วก็นำเอาความรู้นี้ไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองสู่ความเป็นเลิศ ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้ นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพ เพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ ผมมีความฝันว่าจะปั้นดาวล้านดวงประดับฟ้าเมืองไทย แต่ก็ไม่อยากฝันคนเดียว ก็เลยมาเชิญท่านมาหาคนร่วมฝัน แล้วผมเชื่อว่าฝันนั้นจะเป็นจริงในที่สุด ขอบคุณมากครับ